私に遠すぎるものはない。
โอ้ยเห็นได้ไงอาจารย์ โอ้โห ดาบฉะ50
どこ行ったのかしら。
เหี้ย9แล้วว่ะ โอ้
ターゲットロックオン。
โอ้โอ้โอ้ยเชี่ย เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอ้ยเอ้า โอ้โหตกเช็คอีกแล้วโลมิ่งโอ้โห เนี่ยเวลาเดินผ่านพุ่มมาเข้าไปด้วยสิโอ้
無駄。カーリーったらどこ行ったのかしら。
โอ้ย เอ้าไอ้โอ้ ยังมาอยู่ไอ้ตรงนี้แหละแต่กูเล่นคากุระนะอีนางเงือกนี่จะเป็นเหมือนคลิปเคยไหมเวลาเล่นแรงอ่ะทำไมอีกฝั่งมันถึงเก่งกว่าเราตลอดเนี่ยคลิปเนี้ยผมให้ทุกคนเห็นเลยว่าจริงๆเนี่ยการที่เราเล่นแรงแล้วเราเจออีกฝั่งที่มันเก่งอ่ะจริงๆผมจะบอกว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันเกิดจากเรานะผมว่าเกิน 70-80% อ่ะมันเกิดจากเรามันเป็นเพราะเราเลยล่ะเราสามารถทำให้เราเจอกับคนที่อ่อนกว่าเราได้ตลอดทุกๆเกมเพราะส่วนใหญ่เวลาเราเล่นน่ะเราชอบติ่มครับเวลาเล่น mage เราก็จะแบบว่ายืนเคลียร์ creep แล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยผมพูดโคตรบ่อยเลยนะครับว่าเวลาเล่น mage เนี่ยคือหัวใจของทีมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเล่น mage ที่ยืนอยู่ตรงกลางเดินซ้ายเดินขวาคุมแม่น้ำแล้วคุณติ๋มคำว่าติ๋มคืออะไรครับพี่มัฟติ๋มคือคนที่ไม่ยอมทำอะไรเลยเคลียร์ creep แล้วก็ตะต่อนยอนเคลียร์ creep แล้วก็ตะต่อนยอนเคลียร์แล้วเดินเคลียร์เดินคุณไม่พยายามจะกดดันฝั่งตรงข้ามนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไม mage อีกฝั่งมันถึงเก่งเก่งตลอดอยู่ๆก็เก่งเล่นกี่เกมทำไมมันก็เก่งกว่าเราวะและคลิปนี้ครับผมจะให้ทุกคนดูว่านี่คือคนคนเดียวกันเล่นแต่คนละเกมเกมแรกเนี่ยลูกเพจผมเล่น mage และอีกเกมหนึ่งคือผมมาเล่น mage ทุกคนจะเห็นเลยว่ามันเหมือนคนละคนเลยเดี๋ยวไปดูครับว่าเวลาเล่น mage ให้ไม่ติ๋มเนี่ยเราต้องโฟกัสไงบ้างทำยังไงบ้างให้อีกฝั่งเขาอ่อนกว่าเราเสมอไปดูไม่พูดอยู่เรื่อยก็ mage ติ๋มอะถ้า mage ติ๋มมันก็เล่นลำบากก็ดีคำนี้ผมพูดตั้งแต่ผม stream RoV วันแรกถ้าคุณติ๋มอ่ะคุณไม่มีทางเล่นเกม MOBA เก่งครับไม่มีทาง แล้วแบนนางเงือกทำไมเนี่ยโอ้โห กฎกติกาเมื่อมัฟฟินยืนกลางเลิกนะครับแบนนางเงือกเนี่ยนั่นมันคือขนมกรุบของผมไม่ต้องแบน mage สักตัวเลยเวลาผมยืนกลางเนี่ยผมพร้อมชนแม่งทุกตัวผมไม่ติ๋ม แบน รูนอ้าวที่เดิมนี่โอ้โหเจอตี้เดิมแล้วไปแบนมันโอ้เสียของจัดไปแบนนางเงือกแม่งเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับคนที่เล่น mage ตาตะกี้นะฮะนี่คือ mage ตัวเดียวกับที่คุณเจอตาตะกี้นะครับคุณดูนะครับผมจะทำให้มันแตกต่าง คือคนเดียวคนเดิม ที่คุณเพิ่งโดนมันงัด หน้ามาเมื่อกี้เนี่ย เนี่ย แล้วไม่อ่ะ เนี่ยแล้วไม่อ่ะมึงติ๋มเหรออย่าติ๋มจำเอาไว้เล่นโมบ้าเนี่ยห้ามติ๋มกดแม่งให้เป็นลูกเลยกดให้เป็นเบบีมาเดฮะอีนางเงือกตะกี้ใช่ไหมมึงอ่ะ เก่งนักเหรอไอเวนนี่ มาดิ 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 เก่งให้เหมือนเมื่อกี้ดิมึงก็เล่นเหมือนเมื่อกี้อ่ะมึงก็เล่นเหมือนเมื่อกี้อ่ะเก่งนักเหรอกูเอาดาบฉะให้มึงอันแรกเลยมานี่ มุดเก่งหลบเก่งเมื่อกี้แม่งมุดเก่งหลบเก่งเจอกูหน่อยมานี่มึงอ่ะ
私は世界を清めるために暗闇と汚れの中で戦ってきた。
เจอเมดติ๋มๆแล้วมึงแอคใหญ่ไง ต้องเจอคาคุระดาบฉะ อันนี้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  นี่อ่ะกดไปดิ อย่าให้มันอยู่สบายกดมันซะ กดมันกดแม่งเก่งนักไอเด็ก นี่ เก่งจังกับกูเนี่ย
が
เนี่ยแม่งคือเมดตัวตะเกียที่มันตบทีมเราเนี่ยมึงดูสภาพมันที่เนี่ยมันปล่อยให้มันตบโอ้โหเหลือจะเชื่อไอ้เหี้ยนางเงือกแต่ตะเกียเล่นอย่างเงี้ยมึงโดนมันกดมันไม่มีพื้นที่คนติ๋มเว้ยเกมโมบ้าน่ะไม่รู้ต้องบอกกี่ที
また一つ。わかる？
ยืนหลบแม่งอยู่นั่นในป้อมหลบไปนักหนา ตัวเดียวกับตะกี้จริงปะเนี่ย มึงคนเดียวกันจริงปะเนี่ยไอ้เด็ก เก่งจังเก่งจังวันนี้มึงอ่ะ เอาให้ร้องไห้กันเลยทีเดียว เมื่อกี้แม่งกี่คิววะ10 กว่าคิวใช่ไหม
花びらはひらひらと水面に落ち、
13 14 คิว
かぐわしい香りは漂う。
หลอนหลอนน้อยหลอนไอ้นี่เราให้หลอน ไอ้
彼らが行き過ぎてしまう前に
นี่ skill ไปข้างหลังโอ้ย
私が止めないと。
โอ้ย อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่า ผมมีดาบฉับนะคุณเอากับผมหรอ
咲き誇れ。
มาดิ เฮ้ยโอ้โหน่าจะแงะนี่สักทีหนึ่ง ไปไหนแล้วจ๊ะ
突き抜けてこそ
เมดคือหัวใจบอกไปแล้วนะครับตำแหน่งที่สำคัญที่สุดคือเมดครับถ้าเมดติ๋มก็ไม่ต้องเล่นครับแพ้ครับผม
太陽が見える。
โอ้ย โอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวห้าวอะไรเนี่ย ห้าวเหรอห้าวเหรอมึงห้าวเหรอ
悔いるには遅すぎたわね。
หงอยหงอยหงอยเจอของจริงไง เติมเพชรราคาถูกคุ้มแบ่งจ่ายได้ ต้องนี่เลย Richman Shop และ Richman ครับ การแข่งขันคว้าเงินแสนกำลังจะเริ่มขึ้น พร้อมกิจกรรมสำหรับผู้ชมทางบ้าน ลุ้นรับเพชรที่ Line @richmanshop ร่วมชม Watch Party ไปพร้อมกับเหล่าสตรีมเมอร์และมีของรางวัลรวมตลอดการไลฟ์มูลค่ารวมกว่า 40,000 บาท แล้วมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กับเราได้ที่แฟนเพจ Richman Shop แล้วเจอกัน Richman Shop กิจกรรม Lucky Coin ทุกการเติม 100 บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับ iPad Air M3 และของรางวัล Limited รวมกว่า 50,000 บาท สมัคร Richman Premium ฟรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมาย
漂う。
พี่มัฟมาแล้วน้อง อุ้ย อุ้ยโอ้โห ตีไวเกิน คุณจะเจอตี้ตึงหรือตี้อ่อนขึ้นอยู่กับคุณเองครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาเพราะว่ามันคือคนเดิมถ้าคุณปล่อยเขาฟาร์มเขาก็จะดูเก่งถ้าคุณกดดันเขาก็จะดูอ่อนจะเป็นคนกำหนดความตึงของฝั่งตรงข้ามถ้าเรามัวแต่แบบว่ายืนฟาร์มอยู่
しまう前に私が止めないと。
ไม่เอานะไม่ทำนะอีกฝั่งแม่งก็จะแบบอ้าวเฉิดฉายเฉิดฉาย
ผิดหวังคนปฏิเสธความเจริญ
人生はとても危険な旅で、人は簡単に
อุ๊ย มันแค่ยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่าครับ
もの。
นี่เขาอาจจะไม่ได้ปฏิเสธครับ เขาแค่ชอบแบบนั้นหรือเปล่าครับ พูดไปร้อนนี่เมื่อวานหน้าเพจผมมีแต่คนหัวร้อน <laughs> มีแต่คนร้อน ทำไมไอ้ม้านี่มันมานาไม่เคยเต็มเลยวะมันใช้มานาทำอะไรวะเนี่ย ฮิวเหรอไม่ใช่มานาไว้ฮิวเหรอ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยทำไมมานามันจะหมดตลอดเวลาเลยวะ อ้าวไง
不運な魂が
ไม่อยากทำเลยว่ะ
また一つ。
พี่ไม่อยากทำพวกเองเลยว่ะ แต่พวกเองทำกับพี่ไว้เยอะไงตาตะเกียพี่ก็ต้องเอาคืนนิดนึง เนี่ยไอ้นักยิงมันนี่เล่นแต่ตัวขี้เกียจเหรอวะ ตะกี้แม่งเล่นฮานาบิไม่เล่นไลลา <laughs> ขอบน้ำใจขอบน้ำใจ
闇を突き抜けてこそ
ตัวเมนเลยนี่นา ปึ๊บ เอาประกันครึ่งหลอด
わかる？この夏の夜の香り。
รอบนี้ไม่มีฟิกนะไลลา แตก3คมคมลากหัวคมคม เป็นอะไรวะคอมเมนต์ที่ อ่านแล้วก็จริงเว้ย อุ๊ย โอ้ยเร็วไปนิดนึง
やあ、咲き誇れ。クイルにはだわね。
เนี่ยน้องไอคนที่กดน้องทาตะเกียคือไอคนที่เล่นลูนอกตัวเนี้ยน้องดูสภาพมันดิ แล้วน้องโดนมันกดอ่ะโหพี่ไม่จะพูดอะไรเลยว่ะ พี่เบิร์ดคำซีว่าวเลยว่ะ skill play อย่างเงี้ยนะมันกด นี่แหละครับย้ำอีกทีสำหรับคนที่เล่น mage นะครับไม่สิสำหรับคนที่เล่นทุกๆเลนนะครับ2เกมนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าฮีโร่อาจจะเป็นคนละตัวแต่คนเล่นคนเดียวกันนะครับพอเราไม่กล้าเล่นน่ะมันทำให้อีกฝั่งอยู่ๆมันก็เก่งขึ้นมาแบบโอ้ยเก่งเหลือเกินเท่เหลือเกินนะแต่พอเราเป็นคนที่กดดันฝั่งตรงข้ามปุ๊บไอ้คนเก่งคนตาตะเกียพอเรากดดันมันก็เหมือน
ハスは泥より生きるも泥には。
creep ตัวหนึ่งเห็นปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเล่น rank เนี่ยเราอยากเจอคนแบบไหนอยากเจอคนเก่งหรือคนอ่อนจริงๆส่วนหนึ่งแบบมันขึ้นอยู่กับเรานะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝั่งตรงข้ามเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันก็คนเดิมกับไอ้คนที่มันเล่นแบบ 17-18 kill ตาตะกี้นะตานี้ก็ 06 เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าครับไม่ว่าคุณจะยืนเลนไหนก็ตามครับอย่าติ่มครับถ้าคุณมัวแต่ยืนฟาร์มรอรอรอคุณจะทำให้คนที่มันไม่ได้มี skill play อะไรเลยอยู่ๆมันก็จะเก่งขึ้นมานี่มันคือคนที่เล่นนางเงือก14 kill คนเดียวกันเดะเพราะ mage เราติ่มไงใช่ไหม mage เราเป็นกอดแล้วไปยืนติ๋มติ๋มกับมันมันติ๋มปุ๊บมันเรียบร้อยเลยนะเฉิดฉายก็ทำให้มันติ๋มแทนอันนั้นเองทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปคลิปหน้ามีอะไรฝากติดตามด้วย